ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเส็งประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 ดวงชะตาของท่านเดือนนี้ บรรยากาศช่วงต้นเดือนยังคงราบรื่นดีอยู่ แต่เมื่อย่างเข้าปลายเดือน สถานการณ์จะพลิกผัน มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่พึงประสงค์ อาจมีเรื่องความขัดแย้งทำให้มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น ดังนั้นจึงไม่ควรวู่วามตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์ ควรประนีประนอมอลุ่มอล่วยกัน จึงจะเป็นหนทางที่ดี ด้านการงานช่วงนี้ทำการใดก็จงอย่าประมาท โดยขาดการไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน หากเป็นไปได้ก็ควรปรึกษาผู้รู้ที่มีประสบการณ์ก่อนลงมือทำ ก็จะลดความผิดพลาดเสียหายได้ นอกจากนี้ก็ไม่ควรมีอคติกับผู้ใด หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งต่างๆ เพราะจะมีความเสี่ยงสูงต่อการสูญเสียเพื่อนฝูงพรรคพวกได้ ดังนั้นจึงควรรักษาความเป็นกลาง และหาทางออกด้วยการแนะนำให้ประนีประนอมออมชอมกันจะดีกว่า ด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงไม่แน่นอน จึงไม่ควรลงทุนหรือเสี่ยงโชคเล่นการพนัน และพึงระวังการเสียทรัพย์จากการหลอกลวงของพวกมิจฉาชีพ ที่แกล้งเข้ามาติดสนิทกับท่าน ดังนั้นจงอย่าเชื่อใจใครง่ายนัก นอกจากนี้ต้องระวังการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายเกินความจำเป็นอย่างไม่มีเหตุผล มิฉะนั้นอาจทำให้เงินที่เก็บสะสมไว้ต้องร่อยหรอไปจนหมด ด้านสุขภาพเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่อาจจะต้องออกสังคมมากขึ้น ดังนั้นการคบค้าสมาคมกับเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ต้องมีอัธยาศัยไมตรีที่เสมอภาคกัน ไม่ควรลำเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่ง และไม่ควรดื่มกินของมึนเมามากนัก เพราะจะทำให้ขาดสติจนเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่ยานพาหนะได้ ด้านความรักช่วงนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่พึงระวังอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวของท่าน จะก่อให้เกิดการปะทะคารมกับคนรักและผู้อื่นได้ง่าย ดังนั้นจึงต้องควบคุมสติอารมณ์ให้ดี อย่าได้พูดหรือทำอะไรโดยไม่ยั้งคิด เพราะอาจจะทำให้เกิดมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นได้